Vios ผ่อน 5,000 นะคะ กับ Toyota Vios 1.5e ปี 2018 นะคะได้เป็นตัวรองท็อปนะลูกค้าแต่ว่าตัวนี้นะคะ ไมล์ใช้งาน 90,000 กิโล ใครที่กำลังตามหา Vios นะคะ ไว้ใช้งานอยู่รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ และที่สำคัญไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ 90,000 กิโลเท่านั้นนะคะ บอดี้ตัวรถเดิมโรงงานโครงสร้างเดิมโรงงานสวยๆเลย ภายในสภาพไม่มีช้ำนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยรับรองได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชที่เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีอัปเดตนะคะ รถ Vios เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันสวยๆเลยนะคะ วันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปมานะพี่ๆ เป็นตัว 1.5e นะคะ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ใครที่กำลังสนใจนะคะ มองหา Vios ผ่อนสบายอยู่นะคะ วันนี้มีมาให้ 1 คันนะ คันนี้ผ่อนเพียง 5,400 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็มเลย ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ 5,400 บาทนะคะ ได้ตัวรถเดิมโรงงานทั้งหมดเลยและที่สำคัญนะคะ คันนี้ไมล์ใช้งานเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะ ใครสนใจนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะ รับรองได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิม รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงมาชมกันเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้านะคะได้เป็นกระจังหน้าสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวกันชนต่างๆเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวโคมไฟหน้าคันนี้นะไฟเดิมโรงงานโคมไฟเดิมโรงงานไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวหรือว่าขึ้นเหลืองนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ สวยๆเดิมๆสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยนะคะ ด้านหน้าตัวรถ และในส่วนของรายละเอียดตัวโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ อยู่สภาพสวยสมบูรณ์จากโรงงานเลยค่ะพี่ๆไม่มีการโดนเบียดหรือว่าชนหนักมาแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ แม็กเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ สภาพไม่มีช้ำแน่นอนนะ ดอกยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้น ตัวดอกยางเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะลูกค้าค่ะยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะ แต่สำหรับใครที่อยากได้ปี 2023 เดี๋ยวนุชจัดให้เลยในคลิปนุชเท่านั้นนะคะ ซื้อกับนุชได้เลยนะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าสวยๆเลยนะกระจกด้านหน้าได้เป็น part เดิมนะคะ จาก Toyota สวยๆ ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะ ปี 2018 ด้วยนะคะ ไมล์ใช้งานคันนี้ 90,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ไม่ถึงแสนด้วยนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยรถสวยๆนะคะ กับตัว 1.5e นั่นเองนะคะ สีเดิมสวยๆ รอบคันนะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ และคันนี้นะคะ กระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันนะคะ จากโรงงานเลยนี่นะคะ part เดิมมาพร้อมนะคะ การติดตั้งกันขโมยนะคะ มือเปิดได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆ และสำหรับภายในตัวรถคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำสวยๆ เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานเลยไม่มีช้ำไม่มีชำรุดไม่มีถลอก สวยๆนะคะ ฟังก์ชันด้านหน้าตัวรถเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ระบบแอร์ปรับมือนะคะ มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ พวงมาลัยอยู่สภาพสมบูรณ์3ก้านเดิมๆสวยๆ คอนโซลด้านหน้าไม่มีช้ำเลยนะคะค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับตัวซอกประตูนะคะพี่คันนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ หรือว่าเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆเดิมๆเลยนะ ใครกำลังตามหา Vios มือ2ไว้ใช้งานอยู่นะคะเน็ตติดต่อมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ แผงประตูนะคะ มาพร้อมเป็นสีทองตรงนี้ด้วยนะคะ ตัดเพื่อความดูสวยนั่นเองนะคะ สวยๆหรูๆการันตีโครงสร้างนะคะเสาบีนะคะคันนี้เดี๋ยวให้ดูเลย หัวน็อตเดิมนะคะ รอยเมคอาร์คเดิมสวยๆนะคะ ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยชำรุดเลยนะคะ แล้วก็แผ่นเพจนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ สวยๆกริบๆใครสนใจคันนี้นะคะ ขอรายได้อยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยนะคะ ภายในก็บายเป็นเบาะผ้าเดิมเช่นเดียวกันนะคะ เป็นลายของเขาเลยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีช้ำภายในสะอาดสะอ้านน่าใช้งานพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ใครสนใจก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ แวะมาดูรถได้เลยนะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะด้านในตัวรถอยู่สภาพเดิม นะคะ ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมๆสวยๆแผงประตูอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่นะคะ ได้ฟังก์ชันเต็มแล้วก็ได้เป็นตัว 1.5e นะคะ แต่ว่าตัวเลขไมล์เนี่ยไมล์เดิมแท้ด้วยนะ ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ได้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังคันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟท้ายเดิมนะคะ มาพร้อมกันชนด้านล่าง ติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 2 จุดสวยๆเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหลังไม่มีการโดนชนมาแน่นอนค่ะพี่เดี๋ยวหนูพาชมกันนะคะ ตัวไฟท้ายเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์ทั้งสองฝั่งเลยกระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆนะคะอ่ะเดี๋ยวนุชพาชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหน้าด้านหลังกันนิดนึงนะ ว่าสภาพจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเปิดกันก่อน อ่ะนี่เลยนะคะ เป็นรถมือเดียวค่ะพี่ๆคันนี้นะคะ รับประกันมาให้ความสวยนะสีดำด้วยนะสำหรับในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวด้านหลังไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมรอยกลมๆเมคอาร์คแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ นี่นะคะ รอยเมคอาร์คสวยๆนี่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวถาดรองเดี๋ยวนุชแถมให้นะคะคันนี้ยางอะไหล่แม่แรงมีมาให้หมดเลยสภาพตัวรถอยู่สภาพเดิมไม่มีการจมน้ำน้ำท่วมหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยจากโรงงานนะคะ แต่ว่าซื้อกับนุชเดี๋ยวนุชแถมถาดรองให้เลยค่ะ พี่ด้านหลังตัวรถนะคะ สวยๆอ่ะสำหรับคันนี้สรุปกันให้อีกทีหนึ่งนะคะ เป็น Toyota Vios นะ 1.5 E ปี 2018 นะคะ ราคา 319,000 บาท ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ 5,400 บาทเท่านั้นค่ะพี่คันนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างและความสวยมาให้แล้วสวยเดิมโรงงานโครงสร้างเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มารับชมกันต่อในส่วนรายละเอียดตัวด้านในนะคะสำหรับตัวด้านหลังนะคะ ที่นั่งเนี่ยก็คือกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ body โครงสร้างเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆนี่นะคะ โครงสร้างเสาบีอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะแผงประตูอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าขานะแล้วก็ในส่วนของซอกประตูด้านหน้าตัวรถ เดิมโรงงานแผงประตูอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ภายในก็ได้เป็น body เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เสาบี มีมาให้สวยๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะ เสาบีสวยๆเดิมๆรอบคันเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ เปิดมาเลยนะในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวด้านหน้านะคะอ่ะ นี่นะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ ตัวนี้ไมล์ที่เห็นนะคะ 95,000 กิโลนะคะคันนี้เป็นไมล์เดิมโรงงานเลยค่ะพี่ รับประกันมาให้เลยนะคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ รถมือเดียวด้วยนะคะ ประวัติศูนย์เลยนะคันนี้เดี๋ยวนุชดูก่อน นี่นะคะ ได้เป็นรถหน่วยงานด้วยค่ะพี่ คันนี้นะคะได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ นี่เลยสำเนารถนะคะ เป็นอันดับหนึ่งนี่นะคะ และเป็นรถหน่วยงานด้วย คุ้มเลยนะคะ ในส่วนของคู่มือการใช้งานก็ยังมีมาให้อยู่นะคันนี้นะคะ รับประกันมาให้เลยความสวยและโครงสร้างเดิมโรงงาน พวงมาลัยเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์เลย3ก้านสวยๆเดิมๆนะคะ ไมล์เดิมแท้ 95,444 กิโลค่ะคันนี้สวยเดิม ในส่วนของรายละเอียดตัวลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ เชื่อมต่อ FM AM ได้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์ปรับมือ ปรับได้4ระดับแอร์เย็นฉ่ำมากค่ะพี่ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะหัวเกียร์ไม่มีชำรุดเลยนะคะ สวยๆ ที่บังแดดนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ ไฟหน้าตัวรถเปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ พี่นี่นะคะ อยู่สภาพสวยๆนะกระจกมีมาให้เดิมแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รายได้ขอที่ 15,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่เป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยนะคะ และที่สำคัญผ่อนเพียง 5,500 บาทด้วยนะ เนี่ยบางมอไซค์บางคันนะคะ ผ่อน 5,000 นะ แต่คันนี้ผ่อน 5,000 ยังได้แบบตัวหลังคามาให้ด้วยนะพี่คุ้มเลยนะคะ กับ Toyota Vios นะคะคันนี้ 1.5e นะคะ ปี 2018 นะคะ ราคา 319,000 บาทเท่านั้น ไมล์ใช้งาน 90,000 กิโลเองนะคะ สวยๆเลยนะใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง นี่ค่ะ โครงสร้างเดิม body เดิมโรงงานสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะนี่ตัวหน้ารถก็อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้ว่าสภาพหน้าห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ เครื่อง Duo VVTi เดิมแท้นะตัวสภาพห้องเครื่องเนี่ยอยู่สมบูรณ์เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ออกมาจากโรงงานแบบไหนอยู่สภาพแบบนั้น ไม่มีการย้ำเครื่องยกเครื่องใหม่มาค่ะ นี่เลยใหม่ๆเดิมๆนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะนี่นะคะ ให้เห็นเลยนะคะรับประกันโครงสร้างมาให้แล้วนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะรอยเมคอาร์คหรือว่าหัวน็อตเนี่ยแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ ฝากระโปรงรอยกลมๆนะคะสติกเกอร์ต่างๆเมคอาร์คเดิมโรงงาน สวยๆนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมรับประกันมาให้แล้วนะคะ กับ Toyota Vios 1.5e นะคะ ปี 2018 ราคา 319,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดมาตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ Vios มือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ